ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเรามาไหว้พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ ด้านบนนะคะ ทีนี้เรามาดูชุดเครื่องไหว้นะคะ ชุดเครื่องไหว้นี้นะคะก็จะเป็นพุ่มบายศรี ประกอบด้วยพุ่มบายศรี ประกอบด้วยพวงมาลัย ประกอบด้วยน้ำนะคะ น้ำบริสุทธิ์แล้วก็น้ำส้มนะคะ แล้วก็ประกอบด้วย ช้างนะคะ ช้างและก็ม้านะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะ โบราณนะคะ แล้วก็วางอยู่ในพานเงินหรือพานทอง แล้วก็มีธูปเทียนนะคะ ชุดเล็กก็จะเป็นช้างหนึ่งคู่ ม้าหนึ่งคู่นะคะ อยู่ที่เราว่าเราจะไหว้แบบไหน แต่ถ้าบางท่านเขาก็จะมี อ้อยมาด้วยนะคะ จะมีการไหว้แบบอ้อยมาด้วยนะคะ เพราะว่าช้างจะต้องทานอ้อยนะคะ แล้วก็น้ำส้มไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องไหว้นะคะ ที่นำมาไหว้พญาสุรินทร์ภักดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องไหว้นะคะ ที่ผู้คนได้มาไหว้เมื่อตะกี้นะคะ ก็จะเป็นสับปะรดนะคะ แล้วก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ จะเป็นน้ำส้ม แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องไหว้เฉพาะนะคะ ที่ใช้ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ผู้คนอาจจะมาขอที่นี่นะคะ มาขอ อธิษฐานจิตนะคะ ต่อองค์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ เจ้าเมืองสุรินทร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมือง แล้วก็เป็นเกียรติยศนะคะของชาวจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ ทุกท่านสามารถเชิญมาแวะเวียนกราบไหว้สักการะบูชาขอพรได้นะคะ แต่ถ้าจะมาได้เห็นพิธีกรรมใหญ่ก็คือในช่วงเดือนเมษาที่จะมีการรำถวาย หลายพันชีวิตนะคะ แล้วก็จะมีพิธีกรรม ช่วงงานช้างนะคะ เลี้ยงโต๊ะช้างนะคะ ตลอดจนถึง พิธีกรรมบวงสรวงพญาสุรินทร์และพิธีกรรมจูนโดนตา ซึ่งถือว่าเป็นพิธีกรรมใหญ่โตมากของจังหวัดสุรินทร์และจะจัดหน้าลานพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ จากอาจารย์ yasothara ศิริภาประภากรค่ะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ